วันนี้เรามาทำปลาทูเข่งทานกันที่บ้านนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ แม่โอจะล้างปลานะ อันนี้เป็นปลาทูแช่แข็งนะคะ แม่โอนำมาแช่น้ำให้ปลาเขานิ่มก่อนนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดด้วยเนาะ พอปลานิ่มแล้วเราตั้งน้ำนะคะ ในเตาแบบนี้นะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วเราจะมาควักไส้ปลากันเนาะ ก็ทำไม่ยากนะ แกะแบบนี้ใช้ช้อนนะคะ งัดตรงเงือกของเขานะ งัดออกไปทางปากเขาตรงๆแบบนี้เลยนะคะ เขาจะออกมาเป็นพวงแบบนี้ แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะคะ และทีนี้พอเอาออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำปลาไปล้างอีกรอบหนึ่งให้สะอาดแบบนี้เนาะ อันนี้คือขั้นตอนที่เกือบจะได้นำไปทำขั้นตอนต่อไปละ ทีนี้เราจะหักคอเขานะคะปลาทูต้องหน้างอคอหักนะ ถึงจะดูน่ารับประทานนะคะ ใส่ในเข่งแบบนี้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดใครมี เข่งไม้ไผ่แบบนี้จะได้ความหอมของไม้ไผ่ด้วยเนาะ พอเราเรียงปลาเสร็จเรียบร้อย นำลงไปต้มนะ ในน้ำที่ร้อนแล้วแต่ไม่ได้แบบเดือดพล่านนะ สัก 12 นาที นำภาชนะมาทับไว้แบบนี้ด้วยกันที่ไม่ให้ปลาของเราลอยออกไปนะ ปิดฝาไว้ค่ะ 12 นาทีโดยประมาณ พอได้ที่ละเราก็ยกออกมาเลยค่ะ เห็นไหม ปลาของเราจะไม่ลอยไปไหน เห็นไหมอ่ะ พอยกออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราใช้น้ำเย็นนะคะ ราดบนตัวปลาแบบนี้ เพื่อให้ปลาของเรา เงาสวย แล้วก็อีกอย่างนึง ปลาของเราจะเนื้อแบบว่าไม่เละด้วยนะคะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะ เมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่าเป็นเมนูที่แม่โอตั้งใจทำนะ แล้วก็ทำให้คนในบ้านรับประทานกันเนาะ สะอาดปลอดภัยนะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะ ทำเองคือเรารอให้เขาเย็นสนิท แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เก็บได้นานค่ะ รับประกันเลยสูตรนี้นะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ